พี่น้อง ฮอดสนามบินแล้วสิได้ขี่เครื่องบินครั้งแรกแล้ว สั่นๆค่ะบ่กล้าเว้าบ่กล้าปาก หาเบิ่งเด้อพี่น้องสาวเฉิ่มสิเป็นจั่งใดความรู้สึกนี่สิเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อค่ะ
เอา เอา เป็นไงสาวตื่นเต้นไหมจ๊ะ
อุ๊ย พี่หนุ่ยเอามาขี่พี่น้องมาขี่เครื่องบินเล่นนี่หลีนี่น่ะมึงดูพี่หนุ่ยเจ้าก็สวนข่อยมาเนาะ บ่ได้ไปหยังเด้อน่ะมาขี่เครื่องบินข่อยละเทิงสั่น
แมน ขึ้นเครื่องไปถึงแล้วก็กลับใช่ไหมขึ้นเครื่องจองเครื่องไปกลับ
ข่อยได้พก ขี่เครื่องบินเทื่อนึงได้พกพระ
เออไปเร็ว
ไป เดี๋ยวในเครื่องเพิ่นให้ถ่ายอยู่บ่
ถ่ายได้นิดหน่อย
พอแล้วว่าสั่น ยังยากอยู่เด้ อุ๊ย
มันมาทีนี้ค่ะก็ ตื่นเต้นไหมจ๊ะสาว
นี่เราจะนั่งใกล้กันอยู่
แม่
ล่าสุดก็ตื่น เสียงมาแล้ว เสียงเครื่องบินวือๆแล้ว ใกล้จะขึ้นแล้วบ่ได้แม่
แม่นใช่ละค่ะ
ใกล้จะขึ้นแล้วพี่น้องนะ พามาพี่หน่อยพามาที่ขี่เครื่องบิน เครื่องจะขึ้นแล้วพี่น้อง
Around your head. Oxygen flow will start once the mask is pulled. Please note, it is normal for the oxygen bag not to fully inflate after activation.
ตื่นเต้น อีหลีเด้อเนี่ยค่ะ ครั้งแรก นายหูดำก็บ่เคยขึ้น ขึ้นเลย บ่อยากเบิ่ง
จะไปเป็น
โอ้ เห็นเทิงฟ้าแล้ว
ไปเบิ่งในหูดำดูเป็นจั่งใด
หลับตาไว้ซั้น สูงขึ้นสูงขึ้นแล้ว งามเนาะ ตื่นเต้นพี่น้องครั้งแรกเลยเนี่ย พี่น้องล่าสุดนายหูดำ
And the sale of food and beverages shortly.
นายหูดำเป็นลม
Pre-book your meals on the AirAsia Move app or website to save even more on future trips.
ใคร ล่ะบอก บ้า
Bangkok Bank credit card holders, you can get a drink of 60 or
นายหูดำเป็นลม
120 baht in value for free.
Asia Move เพื่อรับข่าวสาร โปรโมชั่น
แป๊บเดียว
จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรมที่พัก และการเดินทางแบบครบวงจรได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ Dear guests, thank
กรุงเทพเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังจะลงจอดนะคะ ถึงแล้วพี่น้อง แป๊บเดียวค่ะฮอดแล้ว ประสบการณ์ในการขึ้นเครื่องบินครั้งแรก สาวเฉิมก็ปกติอยู่นะคะ แต่ว่านายหูดำหน้าเหลืองๆนิดนึง ลงจอดแล้วนะคะ ว้าว ลงเร็วจังเลยยามลงเนาะ คนนี้หลับไปประมาณ 12 นาที เอ้า อันนี้เขาจะไปลงไสเนี่ย
สุวรรณภูมิเหรอ
สุวรรณภูมิหม่อง อันหยังก็ โอ้ย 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 คือขี่รถแท้บัดเนี่ย นี่เหตุการณ์ก็คือขี่รถตามปกติ วันนึกว่ามันขี่รถ นึกว่ามันรถอีหมอกเขาอยู่นะเนาะบัดนี้เนาะ คือแต่บางนึงคือรถอีหมอกอยู่นะ ถึงแล้วเรียบร้อยกรุงเทพมหานคร จะเป็นลมหน้าเหลืองหมดเลยเนี่ย ผมนะคะ เดินก็ได้นะ ไม่เดินก็ได้นะเนี่ยหยุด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  เหรอ เอออันนี้ดีดีพี่น้องเขาย่างละลาก็ได้เนาะ อันนี้บ่แม่นบันไดเลื่อนพื้นเลื่อนแม่นบ่พี่หนุ่ย เรามาพื้นเลื่อนพุ่นน่ะเด้อค่ะ แต่ว่าก็ย่างเอาบ่ย่างก็ได้อยู่ค่ะ พื้นเลื่อน ย่างมาย่างย่างย่างสนามบินใหญ่มากเลยอ๋อครั้งแรกเด้อเนี่ย สนามบินอุดรก็เห็นมื้อมาเฮามาส่งพี่หมอน เนาะ อันนี้สนามบินกรุงเทพก็หัวแต่เห็นพุ่นน่ะ อ๋อ หมูดำจะขี่รถไฟ รถไฟฟ้า เราก็จะขี่รถไฟฟ้า <laughs> ผู้นำทางค่ะ
นำหลงบ่
สนามบินหยังมากว้างมาใหญ่แท้ ย่างซั่วสิฮอดเนาะ เฮามาเล่นอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เว้าไปก็บ่มีผู้ใดเชื่อ มาขี่รถอันหยังก็รถไฟกับเครื่องบิน เราจะไป
ไปพญาไท
ห้วยขวาง
พญาไท
ไปนี่สุวรรณภูมินะคะ ไปรอขึ้นรถดีกว่า ประตูตรงนี้เปิดก่อนนะ นี่อยู่เทิงรถไฟ อยู่เทิงรถไฟ <laughs> พี่น้อง บ่อยากถ่ายเพิ่นเบิ่งเนาะ
ถ่ายโลด
อยู่เทิง เร็วบ่เนี่ยพี่หมอน บึดเดียวบ่ บึดเดียวบ่
แป๊บเดียว สถานีเดียว เร็ว มันอยู่ใต้ดินแล้วนะ มันอยู่ใต้ดินเนี่ย
หนูลืมโมเมนต์นี้ล่ะ
มันบ่
18 ปีที่แล้ว
แม่ต้อง 18 ปีบ่
คือหนูฝันเดี๋ยวพ่อแม่บอกพี่หมอน มึงดูค่ะ เขามีสะดุ้งพร้อม มีสะดุ้งพร้อมพี่น้องมึงดู อันนี้รถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่ารถไฟฟ้า มันคืออยู่ทั้งเทิง นี่หรือเมืองกรุง ผิดกับบ้านนอกเฮาอีก เรามาขี่รถไฟ ไปจ้า วัยรุ่น วัยรุ่นได้ยืน หันหน้ามาหน่อย วัยรุ่นได้ยืน
ผู้เฒ่านั่ง
ได้ชมเมืองกรุงเทพฯแล้วปะเนี่ย แถวนี้ก็คือบ้านเฮาอยู่เด้อล่ะเนาะ แถวนี้ก็คือบ้านเฮาอยู่
แถวนั้น
มีคนยกสะดุ้งพร้อม ว่างั้น มีแต่ตึก มีแต่ตึกพี่น้อง มีแต่ตึก มีแต่ตึก มีแต่ตึก
สถานีมักกะสัน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออก และรถไฟฟ้ามหานครได้ค่ะ
เหลียวไปไสก็มีแต่ตึก ตึก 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 จั่งว่าแบบที่อันบ้านเฮามันโล่งไปหมดเนาะ นี่พี่มีแต่ตึกพี่น้อง มาขี่รถไฟเล่นแล้วก็จะกลับจ้า จะไปไหว้พระแล้วก็จะกลับบ้าน ให้เวลามาเป็นเด็กเทพ1วันนะคะ แต่ตอนนี้เราไปไม่ถูกแล้วว่าเราจะลงช่องไหนนะคะ นายหูดำก็ไปไม่ถูกค่ะ ตามแล้วเบิ้งเลย มาเป็นเด็กเทพมือหนึ่ง
เด็กเทพวินรถ
เด็กเทพวินเครื่อง วินเครื่องวินรถ โอ้ยอย่างเป็นอีหยังนอก พี่น้อง อยู่เมืองเจริญแต่ว่ากะสินไผสินมัน ตายแน่ๆซะเสือมา เคยอยู่แต่บ้านเฮา มาเจอจั่งซี้นี่โอ้ ไปบ่ถูกไปบ่เป็นดอกเด้อ มันจะมีป้ายมีหยังได้มาอยู่จักเดือนหนึ่งก็สิลึงบ่เนี่ย ไป
เป็นหยังเฉิ่ม เอา เป็นหยัง ไปใส่เฮ็ดหยัง
ก็จะไปหางไหน ไปวินแล้วพี่หนุ่ยก็จะไปหางไหนเมื่อไปหันเลยเนาะโอ้พี่น้องเมืองกรุงปะเนี่ย
เบิ่ง
อ๋อไปหางไหนพี่มอน ลงใต้ดิน มาขี่รถไฟ
รถไฟ
รถไฟยัง รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าแรงสูงว่ะ
ความเร็วความเร็ว
รถไฟฟ้าความเร็วสูง
สถานีต่อไปสะพานควาย Next
ถึงแล้วเหรอเราจะไปที่นี่เหรอ
ลงเส
คนวิน ทำไมมันรถเยอะขนาดนี้ครับพี่น้อง ตอนนี้ฮอดที่ไหนก็ในปั๊ม หมอชิดจ้าอยู่หมอชิดแล้ว เรามาเดินดูชมดูเมืองกรุงเทพ ระหว่างเรา จุดประสงค์ก็คือการได้ขึ้นเครื่องบินเด้อค่ะแต่ว่าอันนี้ได้มาและก็เลย หลงใสเป็นใสบุน้องยุทธเป็นคนพาทัวมือเนี่ยค่ะ พี่หนุ่ยจะจำได้ป่ะในสถานที่แต่ละหมองเนี่ย
จำได้อยู่แต่ว่า
ตอนเป็นสาวน่ะเป็นบ้าเจ้า เอ้ยเบาคือจังเจ้าเท่าเนาะ ไปพี่น้องนี่ล่ะผู้ดังผู้ดูมีแต่ตึกหลาบ้านช่อง ให้พี่น้องเบิ่งว่าเขาสมมานี่ล่ะผู้มันอยู่กรุงเทพเพิ่นก็สิได้เห็นว่าเขาเสริมมาเล่นน้ำเพิ่นอยู่เนี่ย ไปต่ออีกค่ะ จากสถานีหมอชิดเราจะไปที่สถานีอะไรคะ เตาปูนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณหูดำ
คุ้ม ไปทั้งอากาศทั้งลมดิน
แล้วเราจะไปจากหมอชิดที่จะไป เตาปูนนะคะ มาขี่รถไปเรื่อยๆเพิ่นพาไปใจห้องไปหมอ มาสูงแทนพี่น้องพุ่นน่ะ ซั่วสิฮอด <laughs> สวัสดีค่ะ ดูพุ่นน่ะ อ๋อ เนี่ยพี่น้อง ฝนตกบ่ ตายแล้วบักบก บักบกมีคนกู้ป่ะเนาะ ซั่วสิขึ้นได้เด้อค่ะ ฝนตกกรุงเทพฯ ฝนตก ฝนมาตกบัดนี้ค่ะ ฝนตกว่าสิมาไหว้ ฝนบักแฮงกรุงเทพฯ นะ อ๋อ ค่ำแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้สนามบินที่สนามบินสุวรรณภูมิกำลังจะต่อไปที่สนามบินอุดรธานีนะคะ คนหลายหลายพี่น้อง เดินเดินเดินเราไปหาที่นั่งของเราอีกก่อนค่ะ ใช้คิดนานเลยนะคะ วันนี้เราเดินทั้งวัน <laughs> ขี่รถทั้งวันอ้อมเมืองกรุงเทพฯ ยาวๆ เด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยบ่อยากถ่ายคนหลาย กลับบ้านเรานะคะ อยู่เทิงเครื่องบินค่ะ นี่ค่ะ มากับหนุ่มๆ นะคะ <laughs> กลับบ้านเราง่วงนอนแล้ว สนุกมากทริปนี้ค่ะพี่น้อง ทริปนี้สนุกค่ะ
They'll look after you really well. Thanks for flying AirAsia.
ขายส้มปลาเมื่อย <laughs> ไปพี่น้องกลับหนองคายค่ะ
ปีนี้ครับผมเรามีกัปตันพัชรพงศ์นะครับ และนักบินผู้ช่วยณัฐพลเป็นผู้ควบคุมการบิน กระผมปานชัย เป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับในเที่ยวบินนี้ครับ เราจะใช้เวลาในการเดินทางโดยประมาณนะครับ 1 ชั่วโมง 10 นาทีเท่านั้นครับ เพื่อความปลอดภัยขอความกรุณาทุกท่านเก็บสัมภาระไว้ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ หรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่านนะครับ ยกเว้นท่านผู้มีเกียรติที่นั่งแถวที่ 1 และบริเวณประตูทางออกฉุกเฉินแถวที่ 12 และ 14 ครับ สัมภาระทั้งหมดจะต้องถูกเก็บไว้ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะเท่านั้นครับ บทของการระงับสัญญาณครับ ท่านสามารถใช้ได้ครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากสัญญาณได้ไล่กลับที่นั่งดับลงแล้วเท่านั้น ขอเรียนให้ทราบว่าเครื่องบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเครื่องบินปลอดบุหรี่
ประสบการณ์ครั้งแรกในการขึ้นเครื่องบินนะคะ
ไม่อนุญาตให้ท่านทำการ
อุดรแล้วค่ะ สวยมากเลย อุดรเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังจะลงเทียบท่านะคะ โอ้โห ประสบการณ์นั่งเครื่องบินวันนี้ ลงแล้วจ้า ลงเทียบ ลงถึงอุดรแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
Please check once again in your seat pocket
เธอเป็นจังไดเธอ
overhead compartment
สบายรอบสองอ่ะ
for valuable items
สบายครับรอบสอง
such as wallets,
ไปลงเครื่องบินกันนะค่ะ เรียบร้อยแล้วนะค่ะ ถึงหนองคายแล้ว ประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิต
All your belongings
กับการขึ้นเครื่องบิน
Thank you.
ขาลอย เรียบร้อยแล้วค่ะ ประสบการณ์ครั้งนี้ ได้ขึ้นเครื่องบินทั้งที ขึ้นกับสายอันนี้ เพราะว่าไปเล่นอันหยังก็ล่ะ ไปขี่เครื่องบินแล้วก็ไปขี่รถไฟฟ้าแรงสูง แล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดินมื้อเนี่ย คุ้มมากๆ เลยค่ะ ได้ขี่หมดทุกอย่างเลย ต้องขอบคุณพี่มอนแล้วก็น้องยุทธพี่หนุ่ยเนาะค่ะ ที่พาไป ว่าซั่นบ่เคยขี่เครื่องบินกับเพิ่นจักเทื่อ นายหูดำตอนไปเกือบบ่ไหว ตอนมาไคแน่เนาะ
สบายครับ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ประสบการณ์ดีๆ ครั้งแรกในชีวิตกับการขึ้นเครื่องของสาวเฉิ่มค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับบ้านค่ะ